ในวันหยุดช่วงก่อนฤดูการสอบของมหาวิทยาลัยของเราตอนนี้ ฉันก็ใช้เวลาทำข้อสอบให้เด็กนักศึกษา แล้วก็เตรียมเรื่องที่จะต้องเก็บคะแนนเด็กๆในช่วงการสอบปลายภาคที่ฉันจะต้องคำนวณ นักเรียนปีหนึ่งทุกคนก็จะต้องสอบในปลายเทอม ฉันมีคะแนนต้องทำเยอะมาก ฉันได้กลับมาอยู่ที่ห้องในคอนโดของตัวเองเพราะว่าวันนี้ฉันไม่ได้ไปมหาวิทยาลัยในวันอาทิตย์ ฉันว่าฉันจะพักสักหน่อยในคืนนี้หลังจากที่ฉันเหน็ดเหนื่อยกับการงานมาตั้งหลายวันแล้ว ฉันไม่ค่อยมีเวลาที่จะยุ่งเรื่องอื่นมากเท่าไหร่นะ ในช่วงเวลานี้ทำให้ฉันสามารถที่จะตัดเรื่องของยิมุตตาออกไปจากหัวฉันได้ แต่ว่าในคืนวันนั้นที่ฉันกำลังจะพักผ่อนเอนหลังอยู่นั่นเอง ข้างๆเตียงของฉันภายในห้องในคอนโด อยู่ดีๆเสียงกดแจ้งเตือนหน้าประตูห้องก็ดังขึ้นมีใครบางคนน่ะเข้ามาหาฉันในคืนนี้นะสิ ดึกดื่นป่านนี้แล้วใครจะเข้ามาหาฉันนะปกติไม่เคยมีใครที่จะมีธุระอะไรกับฉันในวันอาทิตย์ขนาดนี้มาก่อน ฉันเดินไปที่ประตูห้องในคอนโดแล้วฉันก็เห็นว่าคนที่อยู่ข้างนอกนั้นก็คือยิมุตานั่นเอง ฉันรีบเปิดประตูออกไปหาเธอ นี่ยิมุตามาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย แล้วเธอก็เดินเข้ามาในห้องฉันด้วย ทำไมเธอมาถึงที่นี่แล้วดูเธอแต่งตัวเข้าสิ อย่างกับเธอใส่ชุดนอนแล้วเพิ่งจะออกจากบ้านเธอมา บ้านเธออยู่ห่างจากที่นี่ตั้งไกลไม่ใช่หรอ แล้วทำไมถึงมาที่นี่ได้ ฉันงงไปหมดเมื่อเห็นยิมุตามาหาฉันกลางดึกกลางดื่นที่คอนโด แถมเธอยังถือกุญแจสำรองของฉันเอาไว้ด้วย
สวัสดีค่ะคุณครูวันดีมุตามาคืนกุญแจคุณครูวันดีอะค่ะคือวันก่อนมุตาลืมคืนกุญแจห้องสำรองให้กับคุณครูวันดีอะค่ะที่มุตาเอาจักรยานออกไปมุตาเอามาคืนให้แล้วนะคะ
นี่มุตา เธอไม่ต้องมาดึกดื่นอะไรป่านนี้ก็ได้นะ เดี๋ยววันจันทร์ค่อยให้ครูที่มหาลัยก็ได้ ทำไมเธอต้องมาถึงขนาดนี้มันดึกแล้วนะวันอาทิตย์เนี่ย แล้วอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันสอบแล้วนะปลายภาคอะแทนที่เธอจะเอาเวลาไปเตรียมติวหนังสือสอบ นี่เธอเดินทางมาหาฉันทำไมถึงที่คอนโดเนี่ยมุตา
คือว่ามุตามีเรื่องเครียดมากเลยอะค่ะครูวันดีคะมุตาอ่านหนังสือสอบไม่รู้เรื่องก็เลยไม่อยากจะอยู่ในห้องที่บ้านมันอุดอู้นะคะมุตาก็กำลังจะนอนแล้วแต่ว่ามุตาคิดถึงครูวันดีมากเลยอะค่ะมุตาก็เลยนั่งรถมาหาคุณครูวันดีเลยนะคะ มุตามาคนเดียวอะค่ะนี่ก็ใส่ชุดนอนมาด้วยนะคะไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเลย
มุตา นี่เธอใส่ชุดนอนอย่างนี้มาหาครูได้ยังไงมันอันตรายมากเลยนะ เธอใส่ชุดนอนบางวาบหวิวอะไรขนาดนี้ นี่เป็นชุดนอนไม่ได้นอนหรือเปล่าเนี่ยฮะมุตา เธอไปสั่งซื้อชุดนอนอะไรอย่างนี้มาจากไหน มันน่าเกลียดนะเดินโทงๆอะไรแบบนี้ข้างนอกกลางค่ำกลางคืนเนี่ย ถ้าเกิดใครก็เห็นแล้วคนขับรถเป็นผู้ชายใช่ไหมแล้วเธอนั่งรถอะไรมาเนี่ย
มุตานั่งรถแท็กซี่นะคะแต่ว่าเป็นแท็กซี่แถวหมู่บ้านคือเขาก็ปลอดภัยพอสมควรนะคะรู้จักกับเอ่อบริษัทแถวบ้านที่ไว้ใจได้ก็เลยมุตาโทรเรียกมาไม่เป็นไรค่ะ มุตาไม่ได้อะไรนี่คะทำไมคะแต่งตัวอย่างนี้ไม่ได้เหรอคะครูวันดี
นี่เธอใส่ชุดนอนบางๆแค่เนี้ยออกมาข้างนอกมาหาครูเนี่ยนะมุตา นี่เธอยังมีสติอะไรอยู่หรือเปล่าเนี่ยฮะ อ่านหนังสือสอบไม่ได้เธอก็ค่อยมาปรึกษาครูพรุ่งนี้ที่มหาลัยก็ได้นี่มุตา ทำไมต้องรีบมาหาครูด้วยเนี่ย อย่างกับมีธุระอะไรเดือดร้อนนักหนาและนี่เธอยังจะกลับอย่างนี้ได้ยังไงกันเนี่ย ฉันปวดหัวจริงๆเลยนะมุตาเธอจะกลับบ้านด้วยสารรูปแบบนี้เนี่ยนะเธอมาเอาเสื้อครูไปใส่ก่อนไหมแล้วเธอค่อยกลับ
ใครบอกว่ามุตาจะกลับนะคะครูวันดี คือมุตานอนไม่หลับจริงค่ะมุตาเครียดเรื่องสอบมากเลยอะ มุตาก็เลยจะมาขอเอ่ออยากจะมาขอค้างกับครูวันดีนะคะ คือมุตาช่วยตัวเองไม่ได้แล้วค่ะครูวันดีคืออยู่บ้านคนเดียวมันเปลี่ยวมาก มุตาอยากจะอยากจะขอให้ครูวันดีอะคือช่วยช่วยมุตาสักทีได้ไหมคะคือถ้าครูวันดีไม่ช่วยมุตาคืนเนี้ยมุตากลับไปอ่ะไม่มีกำลังใจอ่านหนังสือสอบสอบไม่ได้ทำคะแนนไม่ได้แน่เลยค่ะครูวันดีค่ะ นะคะให้มุตาอยู่กับครูวันดีคืนนี้หน่อยนะคะมุตาคิดถึงอะค่ะครูวันดี
นี่มุตาเธอจะมาพูดเรื่องนั้นไม่ได้นะคุณรู้ที่เธอสารภาพ ไปแล้วว่าเธอรู้สึกยังไงกับครูก็ตาม แต่เรายังเป็นครูกับศิษย์กันอยู่ในมหาลัยแล้วก็ตอนนี้ครูยังมีหน้าที่ในการสอน เธอจะมาให้ครูช่วยทำอะไรเธอในคืนนี้แล้วพรุ่งนี้ครูจะเอาแรงที่ไหนไปทำงานล่ะมันไม่ได้นะมุตาเธอจะบุ่มบ่ามเข้ามาอะไรในห้องครูใส่ชุดนอนไม่ได้ดอนเข้ามาอะไรแบบนี้มันไม่ได้ เธอต้องกลับบ้านนะมุตาครูครูช่วยอะไรเธอไม่ได้หรอก
คือมุตาไม่อยากกลับแล้วอะค่ะครูวันดี คือครูวันดีช่วย ช่วยมุตาสักทีได้ไหมคะครูวันดีคะหนูขอนะคะ
มุตานี่เธอจะให้ฉันช่วยเธอจริงๆเหรอเธอช่วยตัวเองไม่ได้แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะครูวันดีมุตาช่วยตัวเองไม่ไหวแล้วค่ะ ไม่ได้อะค่ะมันไม่ไหวค่ะครูวันดีช่วยมุตาทีนะคะ
มุตาจะให้คุณช่วยยังไงอ่ะคือจะในห้องครูอย่างนี้เลยเหรอเอาเอาเลยเหรอแต่ว่า คือแบบครูไม่เคยอย่างนั้นมาก่อนอ่ะมุตาคือมันไม่ได้อ่ะ แล้วคือไม่รู้จะทำยังไงทำไม่เป็นอ่ะมุตา แล้วจะให้ครูมาช่วยเนี่ยนะแล้วเธอ โอ๊ยมุตาเธอนี่ไม่จริงเลยนะ ไม่ได้หรอกฉันว่าไม่ทำดีกว่า นี่เรายังไม่ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์อะไรกันเลยเธอจะมาให้ครูช่วยเธอแล้วเหรอ
ครูวันดีค่ะก็มุตาชอบครูวันดีมุตาเคยบอกไปแล้วนี่ค่ะ คือช่วยช่วยมุตาทีนะคะ
ถ้าฉันทำจริงขึ้นมาแล้วพรุ่งนี้เธอลุกไม่ไหวไปมหาลัยไม่ได้ขึ้นมาก็อย่ามาโทษฉันก็แล้วกันนะ
มุตามุตารับได้หมดนะคะครูวันดีจะโหดแค่ไหนกับมุตาก็ได้นะคะมุตาพร้อมแล้วค่ะ
ถ้าอย่างนั้น เธอก็เข้ามาก่อนก็ได้ ก็ถือว่าครูช่วยเธอให้มันจบแล้วกันนะ พอทำไปแล้วอ่ะ เธอก็ไม่ต้องมากวนใจครูอีกเข้าใจไหมแล้วก็ไปอ่านหนังสือสอบซะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ เดี๋ยว ถ้าอย่างนั้นเธอไปนั่งบนเตียงก่อนละกัน เดี๋ยวคุณจะเริ่มแล้วนะมุตา
อุ๊ยครูวันดีจะทำอะไรมุตาคะทำไมต้องไปนั่งบนเตียงด้วยคะครูวันดี
อ้าว ก็เธอจะให้ฉันช่วยเธอไม่ใช่เหรอ ไหนบอกว่าช่วยตัวเองไม่ไหวไง ก็ฉันจะทำให้จบๆนี่ไง
ครูวันดีค่ะไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะคือมุตาหมายถึงว่าครูวันดีค่ะหนูขอหนูขอให้ครูวันดีอะค่ะคือช่วยติวข้อสอบให้หนูสักทีได้ไหมคะติวหนังสือสอบให้หนูหน่อยอะค่ะเพราะหนูอะอ่านไม่รู้เรื่องเลยค่ะที่บ้านนะคะ ที่บอกให้ช่วยก็คือช่วยติวข้อสอบนะคะไม่ได้อย่างนั้นค่ะครูวันดีค่ะอุ๊ยครูวันดีจะทำอะไรมุตาค่ะไม่เอานะคะไม่ได้อะค่ะ
อ้าว ก็เธอบอกให้ฉันช่วยไง นี่เธอหมายถึงติวหนังสือสอบเหรอมุตาฉันก็คิดว่าเธอจะให้ฉันช่วยอะไรอย่างอื่นซะอีกอะ
ไว้ครูวันดีทำไมทำไมครูวันดีคิดอย่างนี้อะค่ะไม่ใช่อะค่ะมุตาหมายถึงว่าให้ช่วยติวข้อสอบมุตาทีอะค่ะมุตาอ่านหนังสืออ่านแล้วอ่านอีกก็ไม่เข้าใจเลยค่ะโดยเฉพาะวิชาของครูวันดีนะคะมุตาเรียนไม่รู้เรื่องเลยอะเพราะว่ามุตามัวแต่นั่งมองหน้าคุณครูวันดีอะค่ะก็เลยแบบอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องเลยอะค่ะครูวันดีช่วยติวให้มุตาหน่อยนะคะ ติวทั้งคืนเลยก็ได้จะติวโหดแค่ไหนจะดุแค่ไหนมุตาก็รับได้ค่ะ
เออเอาถ้าเกิดว่าเธอหมายถึงติวหนังสือสอบ ก็ได้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเอาแบบนี้ก็แล้วกันนะเดี๋ยวครูจะช่วยเธอติวก็แล้วกันนะจ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเธอก็นั่งก่อนตรงโต๊ะละกันแล้วเดี๋ยวครูจะไปเอ่อเอาแนวข้อสอบมาให้เธอดูนะว่ายังไงอีกที นี่มุตาเธอนี่ยังไงนะเธอไม่ตั้งใจเรียนที่ครูสอนเลยนะ แล้วต้องให้ครูมาติวอยู่แบบนี้เหรอเหรอ
คุณครูวันดีคะสงสารมุตาเถอะค่ะมุตาแบบ คือเรียนต่างประเทศมาตลอดอะพอมาเรียนที่ไทยแล้วมุตาเรียนไม่ค่อยรู้เรื่องเลยอะค่ะครูวันดีมุตาตามเพื่อนไม่ทันนะคะภาษาไทยมุตาไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งด้วยนะคะ
ก็ได้มุตาฉันจะสอนเธอ เอาละนะ เดี๋ยวครูไปหยิบหนังสือแล้วก็เดี๋ยวเธอนั่งรอตรงนี้
เออคุณครูวันดีคะคือก่อนที่จะติวหนังสือนะคะคือมุตาอยากจะบอกคุณครูวันดีว่า คือมุตาขอ คือไหนๆก็ไหนๆแล้วที่ครูวันดีบอกครูวันดีจะช่วยมุตาติวอะไรแบบนี้จะช่วยมุตา มุตาก็อยากจะขอ เอ่ออย่างนั้นนะคะกับครูวันดีต่อเลยได้ไหมคะคือแบบ คือพอติวหนังสือเสร็จแล้วก็เราสองคนก็คือแบบว่ามุตาก็อยากจะขอ ขอเอาอย่างนั้นกับคุณครูวันดีได้ไหมคะที่นี่นะคะได้ไหมคะขอเอาเอาเลยได้ไหมคะ
อุ๊ยมุตาทำทำไมเธอถึงพูดอะไรอย่างนั้นออกมาล่ะ นี่ตกลงเธอหมายความว่าอย่างนั้นจริงๆเหรอเธอจะทำจริงใช่ไหมคืนเนี้ย เธอเธอจะเอาจริงแล้วเหรอ แต่ว่าเรายังไม่ได้คุยกันเรื่องความสัมพันธ์ที่จะคบหาหรือว่าอะไรกันเลยนะแล้วมันก็ยากด้วยเพราะครูก็คือครูเป็นครูอ่ะเธอก็รู้ใช่ไหมว่าครูมีหน้าที่การงานของครูและเธอก็เป็นนักศึกษาของครู ถ้าเกิดว่าติวหนังสือเสร็จแล้วจะจะทำอย่างนั้นการ ครูละอายใจตัวเองอะมุตา มันจะได้เหรอ เราเป็นผู้หญิงเหมือนกันนะ เราเป็นผู้หญิงเหมือนกันนะมุตา เธอคิดมาอีกทีนะว่าเธอจะอย่างนั้นกับครูได้เหรอ
ทำไมกันนะคะ ครูวันดีทำไมต้องปฏิเสธมุตาอีกแล้วอะคะ มุตาแค่จะขอเอาอย่างนั้นกับครูวันดีคือไม่ได้เลยเหรอคะ ก็พอติวเสร็จก็คือเอาอย่างนั้นเลยอะค่ะ
มุตาทำไมเธอพูดจาน่าเกลียดอย่างนี้ เธอพูดตรงเกินไปหรือเปล่ากับครูเนี่ยมุตา เธอจะมาเอาเลยครูไม่ได้นะ เดี๋ยวข้อสอบเสร็จจะจะจะเอาเลยเหรอ
ใช่ค่ะครูวันดีไม่ต้องเสียงสั่นแล้วนะคะ คือมุตาหมายถึงว่าที่เอาน่ะ คือมุตาจะขอเอาตัวอย่างข้อสอบได้ไหมคะของปีที่แล้วอะค่ะ มุตาอยากได้ตัวอย่างข้อสอบกลับไปที่ห้องด้วยที่บ้านแล้วก็มาอ่าน มุตาจะได้ดูจะได้เก็งเก็งข้อสอบได้อะค่ะว่าเอ่อข้อสอบมันออกประมาณไหนอะค่ะ
มุตาที่เธอบอกว่าจะมาเอาอะไรอย่างนั้นคือเอาตัวอย่างข้อสอบจากครูเหรอ
ก็ก็ใช่สิคะครูวันดีครูวันดีคิดอะไรอะคะหมายถึงว่าพอติวหนังสือเสร็จมุตาก็ขอเอาตัวอย่างข้อสอบจากคุณครูกลับไปอ่านเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ไงคะไม่ได้เหรอคะคุณครูวันดีมุตาขออะไรผิดคะเนี่ย
มุตา นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ เธอจะให้ครูมาติวเสียเวลาให้เธอคนเดียวนักศึกษาคนอื่นเขาก็ไม่ได้ติวด้วย และเธอจะมาเอาข้อสอบอะไรจากครูอีก ไม่ได้ครูไม่ให้หรอก เธอกลับไปอ่านเองเลยนะ วันเนี้ยครูตัดสินใจว่าครูจะไม่ติวอะไรให้เธอแล้ว แบบนี้เธอจะเอาเปรียบเพื่อนคนอื่นในคณะนะสิ ที่เธอจะมาติวเลยส่วนตัวสองต่อสองกับครูในห้อง และคนอื่นเขาไม่ได้ติวด้วย ครูยอมรับไม่ได้แล้วนะมุตา แล้วเธอชอบมาพูดที่ครูคิดลึกอยู่เรื่อย ครูไม่ยอมแล้วคราวเนี้ยเธอไปอ่านเองก็แล้วกัน ครูโกรธจริงๆด้วย
อุ๊ยครูวันดีโกรธมุตาทำไมอะคะคือมุตาไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ก็ได้ค่ะถ้าครูวันดีคิดว่ามุตาเอาเปรียบเพื่อนๆถ้าอย่างนั้นมุตาไม่ขอให้ครูวันดีติวให้มุตาไม่เอาตัวอย่างข้อสอบแล้วก็ได้นะคะไม่เป็นไรแต่ว่ามุตามุตากลัวค่ะไม่อยากกลับบ้านคนเดียวแล้วค่ะตอนเนี้ย คือรถที่มาส่งมุตาเขาขับออกไปแล้วอะค่ะถ้ามุตาเรียกรถใหม่ก็ต้องเรียกรถแถวนี้ด้วยสภาพแบบนี้คือมุตาอยากจะขอค้างห้องที่นี่กับครูวันดีอีกสักคืนได้ไหมคะไหนๆมุตาก็เคยค้างที่นี่มาแล้วครั้งหนึ่งอะค่ะ ครั้งนี้ก็ครั้งที่สองได้ไหมคะมุตานอนไม่หลับมาหลายคืนแล้วเพราะว่ามุตาคิดถึงครูวันดีมากๆอะค่ะถ้าได้นอนกับครูวันดี มุตาก็คงหลับฝันดีนะคะนะคะครูวันดีค่ะจะให้มุตากลับไปทั้งนี้เหรอคะครูวันดี
เธอนี่เป็นจริงๆเลยนะมุตา ก็ได้ ฉันจะให้เธอพักอยู่ด้วยกันละกัน ถือว่าเธอแต่งตัวแบบนี้ถ้าเกิดเกิดอาชญากรรมอะไรขึ้นข้างนอกแล้วฉันจะมีส่วนผิดไปด้วย ถ้าอย่างนั้นเธอไม่ต้องกลับ แล้วก็นอนค้างกับฉันที่นี่ก็แล้วกันนะมุตา
คุณครูวันดีคะแต่ว่าเมื่อกี้คุณครูวันดีคิดว่ามุตาจะทำอะไรคุณครูวันดีเหรอคะคิดว่าเราจะทำอะไรด้วยกันใช่ไหมคะ คือถ้าครูวันดีต้องการมุตาก็ให้ได้นะคะ ร่างกายของมุตานะคะ
มุตา นี่เธอไม่ได้จะหมายความอย่างอื่นใช่ไหมที่พูดเนี่ย
ก็ใช่สิคะครูวันดี มุตาว่านะคะ มุตาคิดคิดดูแล้วอ่ะ มุตาก็ชอบครูวันดีมากขนาดนี้แล้วก็คิดถึงคุณครูมากอ่ะ ไหนๆเราก็อยู่ด้วยกันนะคะ มุตาจะขอสักที มุตาจะขอสักทีได้ไหมคะ ให้พวกเรานะคะมาแบบนั้นกันนะคะ
ไม่ได้มุตา จะบอกแล้วไงว่าเราเป็นครูกับนักเรียนแล้วก็เป็นผู้หญิงด้วยกันน่ะ มันไม่ได้จริงๆนะ ครูอายอ่ะมุตา เธอไม่รู้หรอว่าครูอายขนาดไหน ที่ครูต้องทนเห็นหน้าเธอทุกวันที่มหาลัยอ่ะ ครูเองก็รู้สึกกับเธอนะ แต่ว่าเธอต้องรู้มันมีกฎเกณฑ์มีระเบียบวินัย อย่างนั้นไม่ได้จริงๆมุตา
ถ้าอย่างนั้นไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะครูวันดี มุตาขอแค่นอนข้างครูวันดี คืนนี้ มุตาก็โอเคแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าถ้าคุณครูเปลี่ยนใจเมื่อไหร่ ที่อยากจะเริ่มต้น มาดูใจกับมุตาน่ะ ครูวันดีก็บอกมุตาได้เสมอเลยนะคะ มุตาพร้อมตลอดเพื่อจะรอคุณครูวันดีอะค่ะ มุตาจะขอแค่สักที ให้ได้หัวใจคุณครูวันดีสักทีนะคะ แค่นั้นเองมุตาไม่คิดอะไรมาก
เธอไม่ต้องทำมาพูดเล่นกับฉันเลย ฉันไม่เชื่อหรอกว่าเธอจะจริงจังกับฉันนะมุตา นี่หยุดพูดเดี๋ยวนี้เลยนะ จะนอนก็นอนไม่นอนก็กลับไปซะ ครูไม่เล่นกับเธอแล้วจริงๆ
มุตาก็ไม่ได้จะเล่นนี่ค่ะ มุตาจะเอาจริงอะค่ะ
ฉันใจหายหมดเลย ไอเด็กคนนี้มันเอาอีกแล้วนะ เธอกล้าบุกมาที่ห้องฉันต้องเป็นแผนของยายมุตาแน่ๆ ฉันไม่เชื่อว่าเธอจะปวดหัวติวหนังสือไม่ได้อะไรขนาดนั้น แต่เธออยากจะมาค้างอยู่กับฉันซะมากกว่าแล้วนะ ยายมุตานี่แสบจริงๆ เธอมายั่วยวนฉันขนาดนี้ฉันจะทนเธอได้สักกี่น้ำกันล่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะ เรื่องครูวันดีหนูขอสักทีได้ไหมคะ ของทางช่องของเรานะคะ ก็มีการจัดทำเล่มฉบับอีบุ๊กแล้วนะคะ กำลังรวมเล่มแล้วก็จะเปิดวางจำหน่ายในเร็วๆนี้นะคะ ถ้าทุกคนต้องการช่องทางการโหลดอีบุ๊กเล่มนี้นะคะ ซึ่งก็จะมีแต่ฉากผู้ใหญ่ที่ไม่สามารถลงได้ในช่อง YouTube นะ เป็นฉากลับที่ไม่เหมาะสำหรับเด็กนะคะ แล้วก็เป็นฉากเลิฟซีนต่างๆ ถ้าทุกคนต้องการอยากได้เล่มนี้นะคะ มีจำนวนประมาณ เจ็ดสิบ หน้า แล้วก็ภาพสีล้วนหมดเลยนะคะ ซึ่งแอดมินก็พยายามจะพัฒนาลายเส้นแล้วก็รายละเอียดของเรื่องราวในฉบับอีบุ๊กนี้นะคะ ให้มีความสวยงามแล้วก็ละเอียดมากขึ้น เพื่อจะทำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ สนุกสนานกับเรื่องราวเรื่องนี้นะคะ พร้อมด้วยโปรโมชั่นลดราคาพิเศษด้วย ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยสนใจจริงๆนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามได้นะคะ ทางเพจ Facebook ของทางช่องของเรานะคะ PEE.Rabbit ก็ทุกคนติดตามนะคะ กด follow หรือว่ากดติดตามเพจใน Facebook เอาไว้นะคะ ก็จะได้รับข่าวสารนะคะ ตอนที่มี เล่มรวมฉบับอีบุ๊กของการ์ตูนเรื่องต่างๆนะคะ อัปเดตเมื่อไหร่นะคะ แอดมินก็จะแจ้งเอาไว้ที่นั่นนะคะ พี่พีก็จะนำลิงก์มาแปะเอาไว้แถวๆนั้นนะคะ แถวๆในเพจนะคะ ทุกคนก็สามารถไปกด ติดตามเพจเอาไว้ได้เลยนะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ แอดมินไม่สามารถที่จะเอาลิงก์บางลิงก์นะคะ มาไว้ ตามช่องทางใน YouTube ใต้คอมเมนต์ได้จริงๆนะคะ เพราะว่ามันผิดกฎของทางช่อง YouTube นะคะ รับช่องทางซ้อนนิดนึงนะคะ ที่จะสามารถโหลดเก็บฉบับพิเศษในการ์ตูนของแต่ละเรื่องในช่องนี้ได้นะคะ ก็จะมีช่องทางบอกเอาไว้ในเพจ Facebook นี้นั่นเองนะคะ ซึ่งเนื้อหาใน อีบุ๊กฉบับนี้นะคะ ก็จะแตกต่างแล้วก็ไม่เหมือนจากในคลิปที่พี่ได้พากไปแล้วนะคะ เพราะว่าพี่จะทำตัวเล่มอีบุ๊กกับ คลิปที่เอามาพากเนี่ยเป็นคนละเนื้อหากันนะคะ คำบรรยายไม่เหมือนกัน แล้วก็ภาพก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะคะ จะแทบไม่เหมือนกันเลย อาจจะมีภาพนิดหน่อย แต่ว่าจะไม่เหมือนกับในคลิปเลยนะคะ ที่ได้พากไปแล้ว เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเลือกเก็บสะสมจากหลายๆช่องทางนะคะ เพื่อจะเพิ่มอรรถรสแล้วก็ความสนุกสนานในการฟังการ์ตูนเรื่องต่างๆของทางช่องได้มากขึ้นนะคะ ซึ่งทางนี้ทางนั้นนะคะ พี่พีก็ไม่ได้ที่จะ ทำการ์ตูนทุกเรื่องนะคะ เป็นฉบับอีบุ๊กหรือว่ารูปเล่มนะคะ เฉพาะบางเรื่องเท่านั้นนะคะ ที่จะเลือกมาทำเอาไว้นะคะ ทุกคนก็สามารถสะสมได้ แล้วก็มีหลายๆเรื่องราวนะคะ ที่ได้ทำไปแล้วด้วยเช่นกันนะคะ อย่างเช่นเรื่องเบาๆหน่อยค่ะบอสนะคะ ครูพระสุดแซ่บนะคะ แล้วก็เวลาที่กระต่ายดุนั่นเองนะคะ ที่จะมีคิวออกในเดือนต่อๆไปด้วย แล้วก็มีเล่มที่ได้วางจำหน่ายไปแล้วด้วยนะคะ เรื่องครูวันดีหนูขอสักทีได้ไหมคะนะคะ ก็ยังมีคลิปต่อๆไปให้ทุกคนได้ดูกันแบบยาวๆจุใจเลย ฝากทุกคนติดตามนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็รับฟังค่ะ